At my parents in Carolina, back home for the weekend, and I'm overthinking.
ครับก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการจูนรีโมทของมอเตอร์ 2B นะครับครับสำหรับตัวนี้เป็นกล่อง receiver ที่ใช้รับสัญญาณของตัวรีโมทนะครับ ลักษณะการจูนเข้านะครับ จะทำการกดปุ่มขึ้นลงนะครับ ค้างไว้นะครับ ปุ่มนี้นะครับสองปุ่มนี้นะครับ จนประตูเลื่อนขึ้นลงนะครับ นี่ครับ ก็จะทำการจูนเข้าเรียบร้อยแล้วครับ นี้ลองกด ทำการกดรีโมทดูนะครับ ทดสอบดูนะครับ นี้กดลงนะครับ นี่ครับ รีโมทก็ใช้งานได้ปกติครับ นี้หยุดครับ อันนี้ขึ้นครับ ก็ตามนี้นะครับ
Late at night, feel all things we might breathe in the air.
ครับ ต่อไปเป็นการล้างรีโมทนะครับ เราจะทำการกดปุ่มสีแดงด้านหลังนะครับ จนไฟขึ้น นี่ครับปุ่มนะครับ ใช้ของที่มีปลายแหลมครับ จิ้มเข้าไปครับ จะเป็นปากกาหรือดินสอก็ได้นะครับ กดจนไฟแดงขึ้นนะครับ นี่ครับ ไฟแดง เนี่ยครับ ทำการล้างจนกดจนประตูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ แล้วก็จะทำการล้างประตูออกได้ นี่ครับรีโมทกดไม่ได้แล้วครับ ต่อมานะครับ เราจะมาทำการจูนรีโมท Keyring นะครับ เข้าในมอเตอร์ 2B นะครับ นี่ครับ ลักษณะรีโมท Keyring อันนี้จะเป็นของตัว 4C นะครับ ก่อนที่เราจะจูนนะครับ เราต้องแกะรีโมทออกก่อนนะครับ แกะกล่องรีโมทสีดำนี้ออกครับ นี่ครับ เราจะได้แผงวงจรออกมา การจูนเข้านะครับ มันจะมีปุ่มด้านหน้าครับ4ปุ่ม แล้วก็ปุ่มด้านหลัง1ปุ่มนะครับ
It's too late to find the glimmer I left behind. I'm slipping through the place that we once knew.
การจูนเข้าครับ เราจะทำการกดปุ่มด้านหลังครับ จนไฟแดงกระพริบครับ เนี่ยลักษณะ แล้วเราก็ทำการกดปุ่มที่จะทำการจูนเข้าไปครับ ก่อนที่ไฟจะดับครับ จนประตูเลื่อนขึ้นลงนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของรีโมทตัวนี้จะเป็นแบบ one key นะครับ คือกดปุ่มเดียวนะครับ มันจะทำงานเป็น cycle นะครับ คือ ขึ้น หยุด แล้วก็ลงครับ ในปุ่มเดียวกันครับ